ป้าจ๋ายายจ๋าณช่วงนี้ครับ เวลาท่านรอคอยได้มาถึงแล้ว ขอเสียงมือให้กับศิลปินขวัญใจชาวประชา แก้วตายาใจออกแล้วครับท่าน พบแล้วครับดารารับเชิญ แก้วตายาใจครับศิลปินที่มีคุณภาพ ระดับซุปเปอร์สตาร์นะครับ ในวงการลิเกนั้น
เอ่ออีกนะ
ยอมรับว่าฝีมือ
ในอนาคตก็จะอินเตอร์นะครับ
เตอเลยฮะ
อินเตอร์ไปแสดงประเทศศรีลังกานะครับ
อ่าเนี่ย โอ้โห ไปไกลเลย
มีเจ้าภาพติดต่อมายังไม่สู้ค่าตัวนะ
น่าสุดยอดครับ อะไรดีผมก็ว่าดีครับ
อ่าติดตามไปด้วยจ้าโอชาเขียว
พบใครฮะ โอ้โห
แหมใส่ชุดโทนสีไม่ทิ้งแก้วตาอยากดังตามเขา
เกาะที่เกาะคนดังไว้
ถูกต้องค่ะ
แหมทั้งเกาะทั้งกินเลยเราเนี่ย
เขาดังขอเกาะหน่อย
เออเกาะเป็นปวกแล้วมัน
ยกมือกราบท่าน วันทาแก้วตา ได้มาพบท่าน
นี่แหละค่ะ ตัวจริงเสียงจริง
เอ่อตัวเป็น
อ่า
ส่วนนี่แก้วแตกค่ะ
อ่านี่ไอ้นี่ตัวตายใช่ไหมเนี่ย เป็น
ส่งเสียงวิงวอนอ่อนหวาน ได้มาร่วมทีมงานกับสวาย เจ้าภาพงานนี้ ใจดียิ่งนัก ขอบคุณนะ เสียสมศักดิ์ด้วยนะ คุณละเอียดคุณสตรีนะเขาก็มีเมตตา
สุดยอดเลยฮะ
เชิญแก้วตามามั่นหมายชยาพาจาให้พาสุขใจ คุณบังอ่อนทำให้ถูกหวย
สาธุอืม
ชยาพาจาก็ให้พาสุขใจบังอ่อนแล้วก็ให้ถูกหวย
เขาได้ยินไหมนะ
ให้เจ้าภาพโชคดีเป็นเศรษฐีอีกด้วย สุขร่ำร่ำรวยมากหลาย เขาเชิญเรามาวันนี้ร่วมกับทีมงานสวาย
ค่ะ ใช่ เชิญมาเอง
ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะ
มาแล้วมาแล้วแม่คุณ
ชยาภานะฮะ
อื
ชยาภา
แล้วก็
ม
คุณบังออน
บังออนเพียรสมศักดิ์โอ้โหแม่
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ละเอียด
โอ้ขอบคุณนะคะ
นี่นี่นี่
มาแล้ว โอ้โห
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ เขาเรียก
แก้วตาอย่าลืมคุณพี่ละเอียดนะละเอียด
คุณพี่ละเอียดค่ะ
พี่ละเอียดครับอ่า
พี่ละเอียดล้อมไปแล้ว
อ๋อลองแล้วครับ
อ่าลองแล้วนะ
ค่ะ
ร้องซะละเอียดเลย
ขอบคุณคุณละเอียดนี่
เขาเรียกใจดีจริง
เขาเป็นคนแนะนำเลยล่ะอยากจะชม
อ๋อ
ขอบคุณคุณละเอียดค่ะ
ครับผม
ค่ะ เรียกอายุเขาน้อยกว่านะ น้องสาวเนาะ
เออหลานก็ได้มา
<laughs> ขอบคุณขอให้คุณละเอียดและก็ครอบครัว
ครับ
จงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยมาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปเหนือใต้ออกตกหรือทำกิจการใด ๆ ก็ขอให้สมหวัง มีแต่ความสุขความเจริญ ผลบุญกุศลในวันนี้จงช่วยดลบันดาลให้ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะแล้วสมศักดิ์อยู่ทางไหนไว้น่ะเนาะสงสัยไปเมาแล้วมั้งน่ะ
กล่าวถึงคนพาลานคุณลำพองพเยอพยองเย่อหยิ่ง
ต้องอย่างนี้
ชายยังแย่งเฮ้ย แกล่งเกินหญิง ไม่อ่อยอิง อุ้ยอาย ชายทั่วลาหากาลง
ยังไง
ลมเราไม่ลงสักราย
นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้กาหลงหนุ่มๆที่ไหนก็ไม่กล้าเข้ามาแหย่งเห็นไหม เรานี่มันสุดยอดอยู่แล้ว
ปากเรามันเก่งอย่างนี้ต้องหาผัวไม่ได้ไง
ถูกพี่ก็พลอยอดไปด้วย
เอาไม่ได้ มีก็ต้องมีพร้อมกันสิ ก็เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าอาณาเขตนี้ ลุงเราคุมอยู่
ถูกต้อง
อืมลุงคุณละพอง เป็นคนมีอิทธิพล
อือหือ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นหลาน
เราก็ต้องแสดงอิทธิพลตามลุงด้วย
เออ ใช่เมื่อไม่มีลุงเราก็จะเดินได้เจริญรอยตามลุงไป
ถูกต้องเลยหลง
เพราะฉะนั้นกาหลง ยากนักที่จะมีคนรัก
อืม
ไอ้เรื่องแก่นแก้วต้องยกไว้ให้
แต่พี่ว่าเราเผาๆมั่งก็ดีนะ
เรายังไงอ่ะ
เราจะได้มีไง
โอ๊ย
อืม นี่ถ้าปีนี้เราถ้าปีนี้เราไม่มีนี่มดลูกเราฝ่อหมดแล้วนะ
มีผัวยาก กลัวใช่ไหมกลัวหาไม่ได้เลย
อืม
มันถึงเวลามันมาเอง
อ่ะอ่ะโอเคถ้าอย่างนั้น
แต่ต้องหาคนที่มันถูกใจนะ
เออ
เออ แล้ววันนี้ว่าไง
เอาเหมือนเดิมที่หลง
เหมือนเดิม
เออทุกอย่างเตรียมพร้อมให้หมดแล้ว
เออ ทุกอย่างเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
อุปกรณ์
มีครบ
อืม เรามันชอบ เอ่อ อะไรอ่ะ
ยิงนก
ตกปลาเออ
ตกปลา นี่ตามสไตล์การหลงเลย
อืม
หลงอยากไปไหน บอกพี่ พี่จัดให้ทุกที่
อืมอย่าพูดพี่แล้วเราแค่เพื่อนกันก็พอ
หลง
แหม อยากให้เป็นสาวอยู่เรื่อยเนอะ
เออเออเออโอเค เป็นเพื่อนกับเพื่อน
ชวนเพื่อนฉัน นั้นอย่าช้า
ไป
ไปดีกว่า ไปเที่ยวกัน กาหลงไม่เว้น ออกเที่ยวเล่นทุกวันลงฉันไม่ว่า
ไปหลง
กาหลง
นำไปเลย
นิสัยแก่นแก้ว ชอบยิงนกตกปลาตามภาษาของนิสัยหลานขุนลำพองลุง.